สวัสดีครับ ใครๆก็เข้าครัวนะครับ วันนี้อยู่กับอาร์มนะครับกับ New Style นะครับ วันนี้ไม่ได้ใส่เสื้อเชฟนะครับ ก็เหมือนอยู่บ้านนะครับ ก็วันนี้มาสาย ก็เลยแต่งตัวแบบไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็วันนี้เมนูของเรานะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากจนจะต้องใส่เสื้อเชฟนะครับ แล้วก็ เป็นเมนูที่ทุกคนเนี่ยคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีคนเนี่ยชอบไปตั้งกระทู้ในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะมากมายเลยว่าจะทำเมนูเนี่ยให้หน้าตารับประทานหรือว่าดูฟูกรอบอะไรเงี้ยทำยังไงนะครับ เมนูที่เราจะทำในวันนี้ก็คือไข่เจียวฟูกรอบนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็ เมนูเนี้ย ทุกคนเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับการเจียวไข่ให้ฟูกรอบเนี่ยทำยังไงนะครับ วันนี้อาร์มก็มีเคล็ดลับนะครับที่จะมาบอกกันนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันครับว่ามีอะไรบ้างครับ ครับสำหรับส่วนผสมนะครับตัวแรกเลยนะครับก็คือไข่ไก่นะครับ ก็ใช้ ไข่ไซส์ไหนก็ได้นะครับ อย่างวันนี้อาร์มเลือกเบอร์0นะครับอยากให้แบบว่าไข่แดงเนี่ยลูกใหญ่ๆนิดนึงนะครับ ก็เลยต้องใช้ไข่ฟองใหญ่นิดนึงนะครับผมใช้ประมาณ3ฟองนะครับ แล้วก็เกลือป่นครับสำหรับปรุงรสในสูตรนี้อาร์มจะใช้แค่เกลือป่นนะครับ เพราะว่าอาร์มไม่อยากให้สีตัว ไข่เจียวของเราเนี่ยเข้มจนเกินไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวสีของเขาเนี่ยจะเข้มโดยธรรมชาติของเขาอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญครับน้ำมันนะครับต้องใช้เป็นน้ำมันปาล์มนะครับ เหมาะสำหรับในการทอดหรือการเจียว จะทำให้ตัวไข่เจียวฟูนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำปลานะครับ วันนี้เราจะทานไข่เจียวเป็น คู่กับน้ำปลาพริกนะครับผมก็มีพริกขี้หนูนะครับกระเทียมแล้วก็มะนาวครับสำหรับปรุงรสน้ำปลาพริกของเรา สำหรับอัตราส่วนนะครับ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ foodtravel.tv ครับ โอเคครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะมาเริ่มจากตัวน้ำปลาพริกกันก่อนนะครับทำง่ายมากเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย เดี๋ยวผมเริ่มจากตัวกระเทียมนะครับ กระเทียมนี่คือเราจะสับหรือว่าจะซอยเป็น สไลด์เป็นแว่นๆก็ได้นะครับ วันนี้ผมเลือกเป็นสไลด์แว่นๆอย่างนี้นะครับ บางๆ บางบ้านเขาบอกว่า ไม่ชอบกระเทียมก็เปลี่ยนเป็นหอมแดงก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน ก็คือใส่พอประมาณ สัก2กลีบก็น่าจะพอ สไลด์ไปเลย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นพริกขี้หนูนะครับอาร์มเลือกเป็นพริกขี้หนูแดง ซอยไปเลย บางคนบอกว่าเป็นพริกขี้หนูสวนได้ไหมได้นะครับ ก็จะหอมแล้วก็รสชาติเนี่ย เผ็ดกว่าตัวพริกขี้หนู ตามชอบ พักไว้ก่อน น่าจะพอแล้วล่ะนะครับ ส่วนมะนาวก็ จะตัด รสเปรี้ยวนะครับ ทำให้ตัว น้ำปลาพริกของเราเนี่ยไม่เค็มโดดจนเกินไปนะครับเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลย เริ่มจากตัวน้ำปลาก่อนนะครับก็เทน้ำปลาใส่ลงไปในชามผสมของเรานะครับ แล้วเราก็นำพริกนะครับใส่ลงไป กลิ่นนี้แบบว่า <laughs> รีบเจียวไข่เถอะอยากชิมแล้วนะครับ แล้วก็ตัดด้วยตัว น้ำมะนาวนะครับ อันนี้ตามชอบนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับใส่ กระเทียมลงไป โรยหน้าเขานิดนึง สักเล็กน้อย แค่นี้ครับแล้วก็พักไว้ แล้วก็เดี๋ยวเราไปทำไข่เจียวกันครับผม โอเคครับถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะครับเราจะมาเริ่มทำไข่เจียวกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับวอร์มน้ำมันนะครับให้ร้อน คำว่าร้อนในที่นี้ก็คือมันจะมีไอน้ำมันนะครับขึ้นมาเล็กน้อยไม่ได้แบบว่าน้ำมันร้อนควันขโมงครับอย่างนั้นคือน้ำมันจะไหม้นะครับคือพอร้อนเฉยๆนะครับตอนนี้เราก็มาดูที่ตัวไข่ของเรานะครับเริ่มจากตอกไข่ใส่ชามผสมของเราเลยครับ วันนี้ผมใช้3ฟองนะครับ เห็นไหมครับถ้าใช้ไข่เบอร์0เนี่ยไข่แดงเขาจะลูกใหญ่นิดนึง นะครับแล้วเราก็ตี พอให้เข้ากันก่อน จากนั้นก็ปรุงวันนี้ผมปรุงแค่เกลือป่นนะครับหรือที่บ้านใครเนี่ยจะใช้พวกซีอิ๊วขาวหรือว่าซอสปรุงรสอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะครับไม่ว่ากัน แล้วก็ตีให้เข้ากันตีแรงๆได้เลยนะครับ น้ำมันของเราก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ ตอนตีไข่เนี่ยต้องตีตอนที่น้ำมันเริ่มจะร้อนนะครับถ้าตีไข่แล้วพักไว้นานๆเงี้ยแล้วก็ทิ้งให้น้ำมันร้อนอะไรเงี้ยก็จะไม่พอดีกันนะครับเพราะว่าถ้าเราทิ้งไข่ไว้นานๆเนี่ยฟองอากาศที่อยู่ในไข่มันจะหายไปนะครับ ประมาณนี้ก็ได้แล้วครับ แค่นี้ก็ฟูแล้วนะครับ มีอีกเทคนิคนึงครับก็คือเวลาเราใช้ตัวกระทะนะครับก็คือต้องใช้น้ำมันที่เยอะนิดนึงนะครับผม จากนั้นนะครับพอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับเราก็ใส่ไข่ลงไปเลยนะครับ เทลงไปเลยนะครับ ประมาณนี้ นะครับเห็นไหมครับไข่นี่จะฟูมากนะครับเราจะต้องใช้หม้อหรือใช้กระทะที่แบบว่ามันมีทรงสูงขึ้นมานิดนึงนะครับไม่ใช่กระทะตื้นนะครับเป็นกระทะที่แบบว่าลึกขึ้นมานิดนึงและน้ำมันก็ต้องเยอะด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับในการทำไข่เจียวฟูกรอบของเรานะครับ แล้วก็อุณหภูมิของน้ำมันนี่ก็จะต้องร้อนได้ที่ด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ เริ่มนะครับ เขี่ยนะครับตัวขอบของไข่เจียวของเราเนี่ย เข้ามานะครับ บางสูตรนี่แบบว่าบอกไว้หลายวิธีมากไม่ว่าจะใส่แป้งใส่น้ำมะนาวใส่ ผงฟูอะไรเงี้ยเยอะมากนะครับที่จริงไม่จำเป็นนะครับก็คือเทคนิคก็คือใช้อุปกรณ์หรือว่าใช้ความร้อนของน้ำมันเนี่ยช่วยทำให้ไข่ของเราฟูกรอบนั่นเองนะครับ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่ ช่วย support ให้ตัวไข่เจียวของเราเนี่ยฟูด้วยนะครับก็คือใช้ตะหลิว2อันเนาะเวลาจะได้กลับหรือว่าพลิกตัวไข่เนี่ยจะได้ง่ายนะครับ ก็สังเกตสีนะครับ ถ้าเริ่มออกเป็นสีเหลืองทองๆหรือน้ำตาลอ่อนๆเนี่ยก็คือค่อยกลับด้านนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับเพื่อไม่ให้ไข่เจียวของเราเนี่ยอมน้ำมันนะครับความร้อนนะครับถ้าความร้อนเนี่ยถึงระดับที่ ควรจะเป็นก็คือเหมือนกับร้อนควันขโมงเล็กไม่ใช่ควันขโมงความร้อนที่แบบมีไอความร้อนลอยขึ้นมาเล็กๆนะครับจะทำให้ไข่ของเราครับไม่อมน้ำมันด้วยนะครับ พอได้แล้วเราก็จะ กลับด้านของไข่เจียวเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ต้องเบามือนิดนึงนะครับ หน้าตาน่ารับประทานมาก นะครับ เมื่อวานผมก็ลองเปิดอินเทอร์เน็ตดูนะครับแล้วก็อ่านกระทู้ดูเขาบอกว่า บางคนเนี่ยใส่น้ำมะนาวไปครับพอเจียวปุ๊บมันฟูนะครับแต่พอตักขึ้นมาปุ๊บแฟบเลยอันนี้ก็ตัวน้ำมะนาวเนี่ยจะทำให้ตัวโครงสร้างของไข่เนี่ยครับไม่แข็งแรงนั่นเองนะครับก็คือที่จริงอ่ะในตัวมะนาวมันเป็นกรดใช่ไหมครับพอกรดนี่โดนความร้อนมันก็จะฟูอะไรเงี้ยนะฮะจะฟูกรอบนี่ประมาณนี้ เนาะก็ถ้าใครที่ไม่อยากให้อมน้ำมันจนเกินไปนะครับก็เตรียมตะแกรงหรือว่าถาดหรือกระดาษซับน้ำมันอะไรเงี้ยครับวางไว้พอตักขึ้นมาปุ๊บก็พักให้เขาสะเด็ดน้ำมันเล็กน้อยแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับตัวน้ำปลาพริกของเรานั่นเองโอเคครับเดี๋ยวอาร์มรอให้ตัวไข่เจียวฟูกรอบเนี่ยฟูจนเต็มที่ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปจัดจานกันครับ โอเคครับตอนนี้ก็หน้าตาไข่เจียวฟูกรอบก็มาวางอยู่ที่บนจานสวยๆนะครับพร้อมกับตัวน้ำปลาพริกนะครับก็แก้วช็อตน่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับ1ช็อตนะครับ1โรงพยาบาลแน่นอนนะครับถ้าทานแล้วก็ ไตนะครับจะทำงานหนักนะครับคุณผู้ชมก็ทานแต่น้อยก็พอนะครับปรุงรสชาติเพิ่มให้กับตัวไข่เจียวของเราเนี่ยอร่อยมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมมีเคล็ดลับอีกตัวหนึ่งครับที่อยากจะบอกไปเมื่อกี้อาจจะลืมบอกไปตอนที่ทำนะครับก็คือเวลาเราเจียวไข่อย่างเงี้ยครับ ถ้าปริมาณน้ำมันเยอะเนี่ยครับไข่เจียวของเราเนี่ยจะไม่ลอยไปอยู่ก้นหม้อนะครับไข่เจียวนี้มันจะลอยขึ้นมา วิธีนี้ก็จะเป็นการเพิ่มนะครับให้ตัวไข่เจียวของเราเนี่ยฟูกรอบมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าเวลาการทอดหรือการเจียวเนี่ยเราจะต้องให้ตัวไข่เนี่ยลอยตัวขึ้นมานะครับถ้าติดก้นปุ๊บจะไม่ฟูนั่นเองนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมอุณหภูมิของตัวน้ำมันนะครับก็ต้องร้อนจนได้ที่ด้วยนะครับอย่าให้แบบว่าร้อนตอนแรกแล้วก็ อ่อนตอนหลังนะครับก็จะทำให้ไข่เนี่ยไม่ฟูตลอดในการทอดของเราและที่สำคัญนะครับอย่าลืมครับไข่ต้องอุณหภูมิห้องด้วยนะครับอย่าเอาไข่ที่แช่ในตู้เย็นมาเพราะว่าไข่จะไม่ฟูกรอบนั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้นะครับก็เป็นเมนูที่น่าจะเอาใจคุณผู้ชมนะครับส่วนใหญ่แล้วก็ชอบทานไข่เจียวกันอยู่แล้วแหละผมว่านะแล้วก็เดี๋ยวอาร์มมีนะครับเมนูไข่เจียวต่างๆที่น่าสนใจนะครับก็สามารถติดตามได้ที่ foodtravel.tv นะครับควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv วันนี้สวัสดีครับ